รู้จักปาเตใน 3 นาที สวัสดีคุณผู้ชมทาง Greanfootball Podcast ทุกท่านและนี่คือการสรุปประวัติแบบโคตรย่อของห้องเครื่องคนใหม่ของอาร์เซนอลโทมัส ปาเตก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงานเกรียนฟุตบอลด้วยนะครับ โทมัส เตเย่ ปาเตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อโทมัส ปาเตเกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 1993 ที่เมืองโครโบโอรูมาเซ่ทางตอนใต้ของประเทศกานาเริ่มต้นเล่นให้กับทีมเยาวชนโอโดเมธาโดยเขาต้องเก็บตัวอยู่กับทีมจนทำให้ไม่ได้กลับบ้านไปหาครอบครัวบ่อยนัก ซึ่งผลงานของเขาก็โดดเด่นมากๆจนไม่เข้าตาเอเย่นและได้พูดคุยกับคุณพ่อของเขาว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าจะขอพาหนูน้อยปาเตไปทดสอบฝีเท้าที่ประเทศสเปน แต่ตอนนั้นเอเย่นก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทีมทีมไหน โดยปาเตเคยบอกว่าที่จริงแล้วตอนนั้นมีคนที่เล่นได้โดดเด่นกว่าเขาด้วยซ้ำแต่แข้งคนนั้นเลือกที่จะไม่ไปเล่นในยุโรปจนทำให้โอกาสตกมาถึงเขาและพอรู้ว่าลูกชายมีความฝันที่จะได้ไปเล่นในทวีปยุโรปตั้งแต่ตอนนั้น บิดาของปาเต้ก็ร่วมมือกับภรรยาในการพยายามหาสปอนเซอร์เพื่อจะทำให้ลูกชายมีทุนเอาไว้ใช้สำหรับการเดินทาง แต่ก็ยังหาไม่ได้จนในที่สุดต้องยอมเสี่ยงดวงขายข้าวของภายในบ้านเพื่อสานฝันให้ปาเต้และทีมจากสเปนที่เอเย่นกล่าวถึงนั่นก็คือแอตเลติโกมาดริดยักษ์ใหญ่ผู้ให้ความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนจนในวัย 18 ปีเขาก็ได้เซ็นสัญญากับตราหมีโดยเริ่มต้นกับทีมเยาวชนก่อนจะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีม B และเล่นได้เข้าตามบรรดาสโมสรลีกรองสเปนหลายทีมจนถูกส่งไปให้กับมายอร์กาในศึกเลกาอาเดลันเต้อยู่ 1 ปีจนเมื่อกลับมาปาเต้ก็ถูกส่งยืมตัวอีกครั้งกับอัลเมเรียทีมน้องใหม่ลาลิก้าที่ตอนนั้นมีธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยอยู่ในทีมด้วยที่นั่นแข้งกาหน้ากลายเป็นตัวหลักของสโมสรตาหมีเริ่มเห็นแววของปาเต้และเก็บไว้ใช้งานตั้งแต่ปี 2015 รับบทบาทเป็นตัวสอดแทรกในช่วง 2 ฤดูกาลแรกจนได้มีโอกาสติดทีมชาติกาหน้าเป็นครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของอัฟฟัมแกนเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2016 จนกระทั่ง 1 ปีต่อมาแอตเลติโกมาดริดก็ผ่าตัดทีมครั้งใหญ่หลังจากที่เทียโกเมนเดสเลิกเล่นและขาย2นักเตะกองกลางอย่างออกัสโตเฟร์นันเดสและมาติอัสคลาเนวิเทอร์ออกจากทีมไปปาเต้ก็ได้รับโอกาสมากขึ้นโดยลงสนามในฤดูกาล 2017-2018 ไปทั้งสิ้น 50 เกมก่อนจะยกระดับเป็นแข้งตัวหลักหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันสไตล์การเล่นของเขาคือมิดฟิลด์ตัวรับที่คอยเก็บกวาดอยู่หน้าแผงหลังมีค่าเฉลี่ยในการแย่งบอลคู่ต่อสู้สูงมากๆส่วนด้านเกมรุกปาเต้ก็สามารถเลี้ยงบอลได้อย่างคล่องแคล่วและมีการยิงไกลอันทรงพลังโดยความที่เป็นคนกาหน้าและยังเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเหมือนกันทำให้บางคนเอาไปเปรียบเทียบกับไมเคิลเอสเซียงอดีตกองกลางเชลซีซึ่งปาเต้ก็มีเอสเซียงเป็นไอดอลเหมือนกันโดยเขามักจะพูดชมอีกฝ่ายอยู่บ่อยๆส่วนเอสเซียงก็มักจะพูดถึงปาเต้ในทางดีๆเหมือนกันแถมยังถึงขั้นบอกว่าอยากเล่นกับปาเต้ในนามทีมชาติดูบ้างโดยศักยภาพเหล่านั้นทำให้ทีมชั้นนำในยุโรปต่างต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมและสโมสรที่สนใจมานานอย่างอาร์เซนอลก็รุกคืบเข้าหายอดทีมแห่งสเปนเพื่อไถ่ถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมจนปืนใหญ่ก็ใช้ความพยายามสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ 2020 จ่าย 45 ล้านปอนด์ให้ตราหมีคว้าปาเต้มาร่วมทีมสมใจถือเป็นดีลที่สำคัญของอาร์เตต้าและอาร์เซนอลเพราะว่ากันว่านี่คือจิ๊กซอว์สำคัญที่จะพาอาร์เซนอลกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งต้องมาดูกันว่าชีวิตที่ลอนดอนของปาเต้จะสวยหรูหรือไม่ ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ